ส่วนทางด้านกองร้อยฐานพรานที่ 3203 หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 32 กองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับทางศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาว กองทัพภาคที่ 3 และสถานีทดลองพันธุ์พืชสวนร่มเกล้าลงพื้นที่ต้นน้ำในการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบผสมผสานความกว้าง 0.8 เมตร ความยาว 2 เมตร สูง 1 เมตร ในลำห้วยสาขาห้วยลวง บ้านเทิดชาติ หมู่ที่ 10 ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก สำหรับใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเป็นพื้นที่ต้นน้ำในการอุปโภค ตลอดจนเอื้อประโยชน์ต่อการเพาะปลูกพืชของเกษตรกร และพื้นที่ภายในสถานีทดลองพันธุ์พืชสวนร่มเกล้านอกจากนี้ค่ะ ก็ยังเป็นการคืนความอุดมสมบูรณ์แก่ระบบนิเวศ ทั้งดินน้ำและป่าไม้ ตลอดจนการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ